กระติ๊บชวัลกรป้องโฟกัสจีระกุลไม่ได้ท้องแค่ไม่ได้ขี้ลั่นใครบูลลี่ไม่หยุดจะสาปให้เป็นกบ เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนฉ่าในโลกโซเชียลหลังมีคนหย่อนคำใบ้ว่ามีสองดาราสาวท้องแก่ใกล้คลอด แต่ไม่มีใครรู้ ซึ่งชาวเน็ตต่างก็พากันคาดเดาไปต่างๆ นานา และมีชื่อของนักแสดงสาวโฟกัสจีระกุลเข้าไปเกี่ยวด้วย ล่าสุดนักแสดงสาวกระติ๊บชวัลกร หลังจากเห็นโพสต์ดังกล่าวก็ได้ออกมาปกป้องนักแสดงสาวรุ่นน้องทันที ด้วยการโพสต์ข้อความว่า ดาราที่ท้องที่เดากันไม่ใช่น้องโฟกัสของติ๊บ ติ๊บยืนยัน ตบปาก โฟกัสฝากบอกไม่ได้ท้องแค่ไม่ได้ขี้ ส่วนใครที่ท้องจริงก็ยินดีด้วยนะคะ นอกจากนี้กระติ๊บยังเข้ามาเขียนข้อความเพิ่มเติมผ่านช่องทางคอมเมนต์อีกด้วยว่า ใครไม่หยุดบูลลี่น้องนะ จะสาปให้เป็นกบ